สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทีมงานช่างพารู้ได้นำงานของการเชื่อมตะข่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในงานช่างนะครับ หรือเพื่อนๆที่ลองมาศึกษาใหม่ๆนะครับ นี่คือตะข่ายเส้นเล็กนะครับ ประมาณอยู่แค่ สามมิลหรือ สองมิลสามมิลนี่ครับประมาณสามมิลมั้ง ครับก็ใช้ตู้เชื่อมของวาลูนะครับจริงๆก็ตู้เชื่อมฟักคอนี่เราสามารถใช้รุ่นไหนก็ได้ครับขอ ถ้าราคาแพงหน่อยก็จะเชื่อมดีไปตามลำดับนะครับ นี่ผมใช้ไฟสองร้อยนะตู้นี้ใช้ได้สองระบบ ใช้ได้ระบบไฟฟ้าแล้วก็ เชื่อมปลั๊กคอครับลวดเส้นเล็ก ตัวนี้ใช้ลวดได้ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับแต่ผมเลือกใช้ลวด ศูนย์จุดแปด นะครับ เพราะไฟที่นี่ไม่ค่อยแรง ศูนย์จุดแปด จะละลายลวดได้ดีกว่านะครับกับงานตะข่ายชิ้นเล็กๆนะครับ นะครับการเชื่อม ก็จะออกมาประมาณนี้อันนี้เหล็กจะเป็นสนิมหน่อยครับเหล็กเก่าเอามาดัดแปลง ทำตะข่าย ถ้าเป็นเหล็กใหม่ การเชื่อมก็จะ ง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กคอไม่ใช้แก๊สนะครับ สามารถกด ทีเดียวติดนะครับเราจะเชื่อมตะข่ายได้ทุกจุดนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องกระโดด เลือดก็จะไหลออกประมาณนี้ครับ นี่อันนี้เชื่อมมือเดียวนะครับปกติผมจะใช้มือหนึ่งหนีบตะข่ายแล้ว อันนี้มือหนึ่งถือกล้องอยู่นะครับเพื่อน การเชื่อมแบบนี้ไม่ยากครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็ จิ้มจิ้มไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยเดี๋ยวความชำนาญมันจะทำให้เรา เข้าไปสู่ การมีฝีมือในการเชื่อมเองนะครับ นะครับผมเชื่อมได้ทุกจุดเลยครับเป็นการ เชื่อมแบบตะข่ายยังไม่ขาดสักเส้นนะครับอาจจะมีขาดบ้างนะครับแต่ แต่สามารถเชื่อมต่อได้ดีกว่าการเชื่อมไฟฟ้า การเชื่อมไฟฟ้านี่ตะข่ายจะขาด เพราะลวดมันอยู่ สองจุดหก นะครับ ถ้าเป็นเราใช้ฟักคอเชื่อมแบบนี้สามารถตึงตะข่ายให้ตึงได้นะครับ ดึงตึงแล้วก็ใช้ฟักคอ จี้เลยนะครับมันก็จะแน่น นะครับตู้ขนาดนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับใช้งาน หนักๆได้ ลวดที่ผมใช้ครับม้วนหนึ่ง สามารถทำกรงขนาดนี้ ได้ไปเป็น เจ็ดแปดกรงนะครับก็ยังไม่หมดนะครับ ในการเชื่อมตะข่าย ครับลวดผมใช้ลวดเลยหนึ่งกิโลนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ แน่นดีนะครับใช้ใช้ดี แต่ก่อนมันใช้ไฟฟ้าก็เชื่อมได้เหมือนกันครับแต่ก็ยังมีการขาดอยู่ นี่ครับเชื่อมเสร็จแล้วครับ เราสามารถจะเชื่อมแบบสองช่องก็ได้นะครับติดติดกันหรือเชื่อมสองด้านก็ได้ครับ ถ้าไม่มั่นใจ ครับกดที่เดียวติดกดที่เดียวติดเลยนะครับ อันนี้ผมแต้มไว้เฉยนะครับจะไล่ซ้ำอีกทีหนึ่ง นี่ครับเอามาให้เพื่อนๆเป็นไอเดียครับ เผื่อบางคนจะหาตู้เชื่อมใช้กับงานตะข่ายครับ ครับเหมาะแต่สายเชื่อมอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ตู้ฟักคอนี่เหมาะกับงาน ที่ ไม่ต้องใช้สายยาวลากครับแต่ถ้ามันมีงานอยู่สูงๆเราก็สามารถต่อ เอาตู้เข้าไปใกล้ๆชิ้นงานก็ได้นะครับ ทดสอบมาแล้วงานตะข่ายนี้ไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆ เชื่อมมาก็ยังไม่ขาดเลยครับ นี่ใช้ไฟสองร้อยครับตู้นี้ใช้สองระบบ ก็จะต่ออยู่ประมาณนี้ครับตู้เชื่อม ถ้าเราจะใช้ เป็นไฟฟ้าเราก็กดปุ่มนะครับกดปุ่มเหลืองๆด้านขวา เป็นตู้ฟักคอก็จะใช้เหมือนกันครับคล้ายๆกัน นะครับกดปุ่มตัวนี้ครับ ถ้ากดปุ๊บมันจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอ ก็คือใช้ไฟฟ้า เราก็ต่อ สายปกติแล้วกดอีกทีหนึ่งถ้าเราใช้ฟักคอก็กดมาที่ อ่าจะเป็นลวด ศูนย์จุดแปด กดที่ลวด ศูนย์จุดแปด อันนี้ลงมา ศูนย์จุด หนึ่งจุดศูนย์ อย่างนี้ครับลวด ครับภายในก็เป็นอย่างนี้ครับ จะเป็น ลวดแล้วก็ระบบ ระบบล็อก เดี๋ยวว่างๆผมจะทำวิธีในการใช้ตู้แบบนี้ให้เพื่อนได้ชมอีกทีหนึ่งครับแต่วันนี้ผมเอางานตะข่ายให้เพื่อนดู ครับตู้ตู้แบบนี้ครับถ้าราคาสูงหน่อยก็ใช้งานดีไปตามลำดับนะครับ แต่สำหรับงานตะข่ายผมใช้ตัวนี้ก็ราคา สองพัน กว่าบาทก็โอเคครับใช้งานได้ดีครับ เนี่ยนี่ก็ทำกรงนะครับ ประมาณสิบห้าตัวนะครับ ที่คัดแยกขยะนะครับ ถ้าตะข่ายก็จะเป็นนี้ครับประมาณสามมิล ข่ายขึ้นเล็กๆนะครับเอาครับฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเพื่อน